สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Black Cat Tarot นะคะ กับการทำนายดวงแบบ Pick a Deck หรือ Pick a Card นั่นเองนะคะ ก็คือการทำนายดวงแบบการสุ่มเลือกกองไพ่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำนายกันในหัวข้อที่ว่า ภายใน 3 เดือนนี้ ดวงคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือคุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ ผลของการทำนายจะมีผลกับคุณภายใน 3 เดือนนับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ กติกาก็เช่นเดิม แม่หมอมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ ก็คือเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ กองเป็นกองที่ 1 กองแรกก็คือทีมผีเสื้อ กองที่ 2 ทีมนางฟ้า และกองที่ 3 คือทีมช้างเผือกค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆหลับตาตั้งจิตอธิษฐาน พอลืมตาขึ้นมาก็ให้มองไปที่กองไพ่ ถ้ากองไหนรู้สึกว่ามีพลังดึงดูดกับเรามากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เป็นการทำนายแบบการรวบรวมพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ ก็ให้เลือกรับไปแต่พลังงานบวกนะคะ ให้เลือกรับไปแต่สิ่งไหนที่มันตรงกับเรา มันเหมาะกับเรา ก็ให้นำไปปรับใช้หรือสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ แต่ถ้าคำทำนายไหนที่เรารู้สึกว่าไม่เหมาะกับเราไม่ตรงกับเราก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเอง ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้า ใครสนใจหรือเพื่อนๆท่านคนไหนที่สนใจก็สามารถ ติดต่อแม่หมอได้ เดี๋ยวแม่หมอจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะอ๋อก็เหมือนเดิมนะคะ เกือบลืม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะแล้ว ถ้าเพื่อนๆเลือกกองไพ่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันกับเพื่อนๆกองแรกนะคะ กองที่1ก็คือทีมผีเสื้อนั่นเองนะคะ กับหัวข้อของเราที่ว่าภายใน 3 เดือนนี้ ดวงของคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ คือคุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ แล้ว คำทำนายจะให้ผลกับคุณนับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้ก่อนนะคะ ว่าจะตรงกับคุณไหม 3ถ้วยค่ะ 1ดาบ 10ไม้เท้า พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรัก เป็นคนที่ทำอะไรทุ่มเท คือ ต่อแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า อดทนต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ คือทำอะไรนี่แบบทุ่มเทมากนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้นะคะ ทีมผีเสื้อนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะมาดูนะคะว่า ภายใน3เดือนนี้ คือดวงของคุณน่ะจะเด่นในเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะเด่นในเรื่องอะไร เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่10ใบรวดเลยนะคะ10ไม้เท้า ราชินีดาบ เจ้าชายถ้วย 10เหรียญ The Lovers The Hangman The Fool 2ถ้วย อัศวิน ถ้วย แล้วก็3ไม้เท้านะคะ แม่หมอมองว่าพลังงาน โดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ คือ สิ่งที่จะเด่นกับคุณนะคะ ภายใน3เดือนนี้แม่หมอมองว่าเป็นเรื่องงานนะคะ ของเพื่อนๆกองนี้ แม่หมอมองว่าถ้าใครกำลังรองานอยู่ คุณก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ คือ มีความชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนที่อาจจะแบบว่ารอการแบบ การ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ อะไรก็แบบคือประมาณเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่แบบว่าตกงานอยู่ต้องการกำลังจะหางานอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่าเด่นเลยนะคะ ภายใน3เดือนเนี้ยของพลังงานของคุณน่ะคือเด่นมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ของเพื่อนๆกลุ่มนี้คือ อาจจะ คือมันเกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่างานของคุณงานเนี้ยมันอาจจะ เป็นการเหมือนแบบว่างานที่อาจจะไม่ได้อยู่กับที่ก็ได้นะคะ งานเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับมีการ เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือในบางรายบางท่านอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง แต่มันอาจจะเป็นการเหมือนแบบว่า เป็นการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานโดยรวมเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆแม่หมอมองว่าเพื่อนๆกลุ่มเนี้ย คือการงานคุณเด่นค่ะ พองานคุณเด่นแล้วมันก็ทำให้เหมือนแบบว่าการเงินก็จะขยับดีขึ้นด้วยนะคะ ของเพื่อนๆกองนี้นะคะ ทำให้การเงิน มันจะ ขยับดีขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่หมอมองว่า ถ้าโดยส่วนใหญ่หรือส่วนมากอะเนาะบางทีว่าถ้างานดีเงินดีอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีผลกับเรื่องความรักด้วยอย่างนี้นะคะ แต่ในบางท่านคือเนาะบางท่านก็อาจจะแบบว่าแม่หมอก็มองว่าบางท่านก็อาจจะความรักก็โอเคก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอการงานมันขยับดีขึ้นมาการเงินมันขยับดีขึ้นมามันก็ยิ่งทำให้แบบว่า มีความสุข ยิ่งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเนาะมันก็จะทำให้แบบว่าเหมือนกับการทำให้เรามีฐานะที่มั่นคงมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะมีสภาพคล่องทางการเงินมีการเงินมันก็จะทำให้มันแบบว่า ทำให้มี เขาเรียกว่าอะไรอะคะคือถ้าหน้าที่การงานมันมั่นคงปุ๊บมันก็ทำให้เราแบบว่ามีฐานะที่มั่นคง อย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆโดยสรุปแล้วก็ เพื่อนๆกองนี้ก็ ดวงคุณจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะภายใน3เดือนนี้นะคะแต่อันนี้ก็แม่หมอก็บอกแล้วนะคะว่ามันเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เนาะก็ถ้าไม่ตรงกับคุณก็ให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขออวยพรให้เพื่อนๆกลุ่มนี้โชคดีกันทุกคนนะคะ ก็ ขอให้งานดีเงินดีความรักดีกันทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปต่อกับกอง2เลยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อกับเพื่อนๆกองที่2นะคะ ก็คือทีมนางฟ้านั่นเองนะคะกับหัวข้อที่ว่าภายใน3เดือนนี้ดวงคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะก็คือไม่มีวันหมดอายุนะคะคุณจะเข้ามาชมคลิปนี้ในตอนไหนก็ได้ซึ่งคำทำนายจะมีผลกับคุณในวันที่ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่หมอจะ ขอ เช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้กันก่อนนะคะว่าจะตรงกับคุณหรือเปล่า10ไม้เท้า6ดาบ แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้นะคะคุณเป็นคนที่ ทุ่มเทค่ะเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนที่ไม่ได้แบบ คุณเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆค่ะคือคุณจะเป็นคนที่ชอบลองผิดลองถูกด้วยตัวเองคือเป็นคนที่ จะเก็บประสบการณ์ด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ แต่ก็เป็นคนมีเหตุมีผลนะคือถึงคุณจะไม่ได้เชื่ออะไรง่ายแต่คุณก็คือคุณเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะคือจะเชื่อทุกอย่างด้วยเหตุและผลอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ภายใน3เดือนนี้ ดวงของคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ 4ดาบ 7ดาบ The Sun อัศวินเหรียญ The Strength ราชาเหรียญ 10ถ้วย 2ไม้เท้า The Temperance 1ถ้วยนะคะ พลังงานของเพื่อนๆกองนี้นะคะ แม่หมอมองว่า คือตอนเนี้ย คือคุณดูเหมือนนิ่งๆอะค่ะ เหมือนบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงแบบเหมือนพักร้อน หรือพักผ่อนหรือรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนคุณอาจจะ แต่แม่หมอมองว่าถ้าถามว่าภายใน3เดือนเนี้ยดวงคุณจะเด่นในเรื่องอะไร แม่หมอมองว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะ แม่หมอบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือสิ่งที่คุณรออยู่อะค่ะ คุณจะสมหวังนะคะเนี่ย แม่หมอมองว่าบางท่านอะถ้าคุณรอเรื่องเงินอะคุณก็จะสมหวังเรื่องเงินนะคะเนี่ย อาจจะมาได้จากคนใน คืออาจจะเป็นมาจากคนในครอบครัวอย่างเงี้ยแหละค่ะ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ หรือคนรักคนในครอบครัวอย่างเงี้ยแหละค่ะ ที่เข้ามาช่วยหรือมาช่วยเหลือหรือ support คุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะ รอข่าวจากทางไกล รอการติดต่อจากทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอมองว่าคุณก็จะได้รับข่าวนั้น จะได้รับการติดต่อกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองเนี้ย แม่หมอมองว่าคุณจะได้รับข่าวดี คุณจะสมหวังกับสิ่งที่คุณรออยู่อะค่ะ นะ แม่หมอก็ มันแม่หมอมองว่ามันมีสองเหมือนสองเคสสองกรณีเนาะกับเพื่อนๆกองเนี้ย คือบางท่านเนี่ยอาจจะรอเหมือนรอเรื่องเงินนะบางท่านอาจจะเหมือนแบบว่ายื่นเรื่องกู้เงินหรือกู้แบงก์หรืออะไรอยู่ก็เป็นได้นะคะ แม่หมอก็มองว่าคุณจะมีเกณฑ์สมหวังสูงนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเหมือนรอเงิน จากใครสักคน แต่แม่หมอมองว่าเป็นเหมือนกับคนในครอบครัวหรือคนรู้จักคนอย่างเงี้ยแหละค่ะ คืออาจจะเป็นคู่หรือเป็นแฟนของคุณก็เป็นได้ คือแม่หมอก็มองว่า คุณก็จะสมหวังนะคะ คือจะได้รับข่าวดี เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละค่ะ คือบางท่านเนี่ยเหมือนแบบรออะไรจาก รอใครติดต่อมาหรือรอข่าวรออะไรอยู่จากหรือรอจากคนทางไกลอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเนาะจะสมหวังเช่นกันนะคะในเพื่อนๆกองนี้เนาะ ภายใน3เดือนนะคะอันนี้คือแม่หมอก็ดูเป็นในระยะภายใน3เดือนนะคะแต่บางท่านก็อาจจะเกิดขึ้นแบบ เร็วกว่า3เดือนก็เป็นได้เช่นกันนะคะแต่แม่หมอก็บอกไปแล้วนะคะว่ามันเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้เนาะอันนี้ก็ถ้าไม่ตรงกับท่านก็ ให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แม่หมอก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับท่านไหนที่เหมือนแบบว่าท่านรออะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะว่าท่านจะได้รับข่าวดีนะคะเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับท่านกับคุณในเร็วๆวันนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็แม่หมอก็ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่2ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้ทุกคนสมหวังได้รับข่าวดีกันทุกๆคนนะคะแม่หมอก็ขอ ไปต่อกับเพื่อนๆกองที่3เลยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อกับเพื่อนๆกองที่3นะคะก็คือทีมช้างเผือก กับหัวข้อที่ว่าภายใน3เดือนนี้ดวงของคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะก็คือไม่มีวันหมดอายุนะคะก็คือคุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้และคำทำนายจะมีผลกับคุณนับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้กันก่อนนะคะว่าจะตรงกับคุณหรือเปล่า The Emperor ค่ะ5เหรียญ The Tower พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้นะคะแม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งค่ะเป็นคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าบางทีบุคลิกภายนอกคุณจะดูเหมือนเป็นคนดุๆด้วยนะคะเพื่อนๆกองนี้เนาะ แต่คุณเป็นคนที่แบบว่า รักพวกพ้องนะคุณเป็นคนที่แบบ มีจิตใจที่เข้มแข็งอะนะเพื่อนๆกองนี้คือเป็นคุณเป็นคนที่แบบว่ามันแบบเหมือนแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะละอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งคนหนึ่งเลยนะคะ มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งอะค่ะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แล้วภายใน3เดือนนี้ ดวงของคุณของเพื่อนๆกองเนี่ยกองที่3เนี่ยทีมช้างเผือกเนี่ย ดวงของคุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะ 9ไม้เท้า 1เหรียญ 4ดาบ 7ดาบ เจ้าชาย ไม้เท้า 8ถ้วย 7เหรียญ 8ไม้เท้า ราชินีเหรียญ 7เหรียญ โอเคค่ะ แม่หมอมองว่า ดวงคุณจะเด่นในเรื่องงานนะคะ เพื่อนๆกองนี้ คือถ้าจากตามหน้าไพ่นะคะ พลังงานโดยรวมเนี่ย แม่หมอมองว่าบางท่านเหมือนคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆกับงานที่ทำอยู่ คือหรือถ้าบางท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณอยู่ในวัยเรียนน่ะ บางทีคุณรู้สึกเหนื่อยนะ คุณรู้สึกเหมือนแบบว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณ จะหาทางออกได้ คุณจะเจอกับสิ่งใหม่ๆ หรือคุณจะได้เริ่มต้น ถ้าเป็นท่านอยู่ในวัยทำงานนะ แม่หมอมองว่า เรื่องที่จะเด่นของคุณเนี่ย เรื่องงานคุณอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ คือ แต่ถ้าคนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรียนก็คือคุณอาจ จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆเหมือนกันค่ะ อาจจะได้เริ่มในเรียนในสาขาหรือ ในสิ่งที่คุณชอบอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเรื่องงาน คือ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย แม่หมอมองว่า ในบางท่านที่ท่านรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกแบบ บางท่านอาจจะออกจากงาน หรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมันไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหตุผลหลายๆอย่าง แต่คุณเหนื่อยมาก ล้ามาก แม่หมอมองว่าเดี๋ยว เนี่ย มันจะดีขึ้นแล้วนะคะ คือ ภายใน3เดือนเนี่ย แม่หมอมองว่าบางท่านอาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะมาแบบปุ๊บปั๊บมาแบบว่า คือปุ๊บปั๊บมาฟ้าแลบมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะได้แบบขยายงานใหม่ บางท่านอาจจะได้เหมือนแบบว่า อาจจะได้ขยายสาขาหรือย้ายสาขาอย่างนี้นะคะ คือเหมือนได้ไปเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีเป็นอาชีพที่2ที่3 คือเป็นเหมือนงานเสริมเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้อ่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ทำให้คุณเห็นเงินด้วย แล้วก็ สภาพจิตใจของคุณมันก็ดีขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกความเหนื่อยล้าความอะไรมันก็หายไป มันก็จะทำให้คุณแบบดีขึ้นนะคะ อันนี้แม่หมอมอง โดยภาพรวมนะคะ คือแม่หมอมองว่า ภายใน3เดือนเนี้ย คุณจะเด่นเกี่ยวกับเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องงานคือถ้าคุณ จากที่มันแย่ๆหรือจากที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆล้าๆแม่หมอมองว่ามันจะดีขึ้นค่ะ นะคะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนกองนี้นะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแม่หมอก็ได้บอกไปตอนต้นนะคะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนเข้ามาดูกองนี้แล้วไม่ได้ตรงก็ขอให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะคะแต่ถ้าท่านไหนที่เข้ามาดูกองนี้แล้วคุณ รู้สึกว่าพลังงานมันตรงกับคุณอย่างเงี้ยแม่หมอก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะว่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลัง จะดีขึ้นนะคะก็ ขอให้อดใจรอนิดนึง นะคะเนี่ยเดี๋ยวพอการงานมันลงตัวมันดีความสบายใจมันจะเข้ามาการเงินการมันจะเห็นผลเห็นกำไรมันก็คือมันจะ ค่ะคืองานดีขึ้นเงินดีขึ้นแน่นอนค่ะแล้วก็สภาพ จิตใจเราอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพจิตมันก็ดีขึ้นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แม่หมอก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆกลุ่มนี้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้ทุกอย่าง เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกันทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ขอฝาก ติดตามคลิปต่อๆไป ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ